เปิดของขวัญวันเกิดซีเปย์เอมี่ทำสาวๆแห่อิจฉาอยากมีสามีแบบนี้บ้าง เปเวอร์สาวๆอยากมีสามีแบบนี้ เราจะเห็นความปังของขวัญวันเกิดสามีภรรยาคู่นี้ทุกปีค่ะ ระหว่างพระเอกดังซีศิวัฒน์และภรรยาสาวเอมี่กลิ่นประทุม ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีก็หวานเหมือนเดิมค่ะ และของขวัญก็ปังขึ้นทุกปี ล่าสุดปีนี้ก็ได้จัดงานวันเกิดแบบเรียบง่าย หนุ่มซีได้โพสต์อวยพรวันเกิดผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว บอกว่า Happy Birthday to my lovely wife ขอให้แมนนี่มีความสุข เป็นที่รักเป็นตัวตึงของกลุ่ม ขอให้สุขภาพแข็งแรง จะได้เอาไว้กินเหล้านานๆ 41 ปีแล้วนะ ครึ่งชีวิตละที่เราอยู่กันมา รักกันไปแบบนี้ทุกวัน ตีกันทุกวันนะคะ Love you and I will always be by your side #เอมี่กลิ่นปทุม ในขณะที่ดาราสาว กีตาร์ศิริพิษ วิมลโนดโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว บอกว่าวันเกิดเมียปีนี้ พี่ซีเปย์1 ล้านบาทค่ะ รู้ก็อยากเป็นเมียพี่ซีบ้าง #ผัวแห่งชาติ